ถ้าหากคุณทำสิ่งที่ดีด้วยแรงจูงใจที่ผิดล่ะ เนื่องจากสาวกรักพระเจ้าและมีความเมตตาต่อผู้คน พวกเขาจึงแบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูต่อไปว่าพระองค์คือผู้ที่พระเจ้าสัญญาไว้ เพื่อนำความหวังมาสู่โลกนี้ และเมื่อพวกเขาทำการอัศจรรย์เหมือนอย่างที่พระเยซูทำ ฝูงชนมากมายก็ฟังสิ่งที่พวกเขาพูด ท่ามกลางฝูงชนนั้น มีชายคนหนึ่งชื่อว่าซีโมน เขาเคยเป็นหมอผีที่มีชื่อเสียงในเมืองนั้น และใช้เวทมนต์กับผู้คน ซีโมนอวดตัวว่ายิ่งใหญ่ เพราะเขาทำให้ผู้คนทุกระดับชั้น ประหลาดใจในเวทมนต์ของเขา เมื่อสาวกสอนเกี่ยวกับพระเยซู ซีโมนและคนอื่นๆที่ฟังก็เชื่อ เขารู้สึกประหลาดใจมากกับการอัศจรรย์ที่สาวกทำ จึงติดตามพวกเขาไปด้วยความรู้สึกทึ่งในใจ เมื่อสาวกวางมือบนคนที่เชื่อและอธิษฐานเผื่อพวกเขา พระเจ้าเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือคนเหล่านั้น เมื่อซีโมนเห็น เขาจึงเสนอเงินให้กับสาวกและพูดว่า ให้ฤทธิเดชนี้กับข้าด้วยเถิด เพื่อเวลาที่ข้าวางมือบนผู้คน พวกเขาก็จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกัน แต่เปโตร หัวหน้าสาวก พูดกับซีโมนว่า ขอให้เจ้ากับเงินของเจ้าพินาศไปพร้อมๆกัน เพราะเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถซื้อของขวัญจากพระเจ้า เจ้าจะไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะแรงจูงใจของเจ้าไม่ถูกต้อง จงกลับใจใหม่ หันจากการกระทำชั่ว และอธิษฐานขอพระเจ้าอภัยให้กับความคิดอันชั่วร้ายของเจ้า เพราะเราเห็นว่าในใจของเจ้ามีความอิจฉา แล้วซีโมนก็พูดว่า ได้โปรดอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อข้าด้วย เพื่อสิ่งที่ท่านพูดจะไม่เกิดขึ้นกับข้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำพวกสาวกในการประกาศเรื่องของพระเยซูในทุกที่ที่พวกเขาไป พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ส่งสาวกอีกคนหนึ่ง ที่ชื่อเปาโล ไปประกาศเรื่องราวของพระเยซู ให้กับคนต่างชาติ นอกประเทศอิสราเอล ครั้งหนึ่ง เมื่อเปาโลกับศิลาสเพื่อนของเขาอยู่ที่มาซิโดเนีย ทั้งสองถูกโบยตีและจับขังคุก เพราะไปขับผีออกจากเด็กหญิงคนหนึ่ง แต่ถึงแม้จะอยู่ในคุก พวกเขาก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ทันใดนั้น เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงจนประตูคุกเปิดออก และโซ่ตรวนของนักโทษขาดสะบั้น เมื่อผู้คุมเห็นแบบนั้น เขาก็กลัวมาก เพราะคิดว่าเปาโลกับศิลาสหนีไปแล้ว เขาจึงชักดาบเพื่อจะฆ่าตัวตาย แต่เปาโลร้องว่า อย่าทำร้ายตัวเองเลย พวกเรายังอยู่ที่นี่ ผู้คุมก็ก้มตัวลงแทบเท้าเขาและพูดว่า ข้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะรอดได้ พวกเขาตอบว่า จงเชื่อและวางใจในองค์พระเยซู แล้วท่านและครอบครัวของท่านจะได้รับความรอด ผู้คุมจึงพาเปาโลกับศิลาสไปที่บ้าน ครอบครัวทั้งหมดก็เชื่อว่าพระเยซูเป็นหนทางเดียวถึงพระเจ้า ทุกคนได้รับบัพติศมาพร้อมกัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ซีโมนและผู้คุมคุก มีแรงจูงใจในการรับความรอดที่แตกต่างกันอย่างไร